สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาเจอกันแล้วนะครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ อ่ามื้อนี้มารีวิวนะครับโรตารี่นะครับสองเมตรเศร้านะครับตราช้าง นะครับสองเมตรเศร้าตราช้างใบเต็มๆงามๆนะครับ ใบงามครับ โครงสร้างสวยนะครับ นี่ครับ สภาพโอเคครับ อ่าโรตารี่สองเมตรเศร้านะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ต่อรองได้นะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับราคา ต่อรองได้ครับ มีย้อยให้ครบนะครับ โรตารี่มีสกีให้ครับ หมุนใส่งานปกติครับมีย้อยให้ครบนะครับราคา สี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อของยูรานนะครับมือสองเหลืออยู่ตัวเดียวเลยนะครับ มาช้าอดนะครับ ใครสนใจนะครับโทรสอบถามได้ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ